ทำ แตงไทยน้ำกะทิใช่ไหมวิธีการเลือกซื้อเป็นแบบไหนนะคุณยาย
ต้องซื้ออย่างมันแตกแล้วมันจะดี
เหรอ ทำไมอะ
มันจะฟู
อันนี้ซื้อมาโลละ25 บาทแล้วมันมีวิธีสังเกตไหมว่า
เราจะมองเห็นมันแตก
ผล ไม่ผลมันอย่างเงี้ยว่ามันสุกหรือว่า กินได้อะกินไม่ได้
ดูนี่ลองความดูมันนิ่ม
เนื้อมันจะนิ่มๆอ่ะ
อืม
อันนี้คุณยายผ่าแล้ว ดูสีเอาใช่ไหม
ถ้ามันฟูมันก็อร่อยขึ้น
แล้วเม็ดอย่างนี้มันเอาไปปลูกขึ้นเหรอ จะต้องเม็ดแก่
ง่ายขึ้นง่าย
ๆลองไหมคุณยายลองไปปลูกสิ
ปลูกที่ไหนน้ำท่วมนี้จะมาปลูกที่ไหน
ใส่กระถางมันเป็นไม้เลื้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้มันเลื้อยไปดก
อืม สีสวยใช่
หอม
อืม
ถ้ามันแตกมันก็นิ่มตรงนี้
คือว่ามันสุกงอมเต็มที่แล้วมันเถอะ แต่คนเขาก็ไม่ซื้อเดี๋ยวราคาก็ไม่ดี <laughs> เราก็ต้องเลือกลูกสวย
ก็ซื้อมันเก็บไม่ได้ของมัน ซื้อแล้วต้องกินเลย
ๆถ้ามันแตกๆเหรอแต่อย่างนี้มันเก็บได้หลายวันอยู่
มันขายได้เรื่อยๆ
จนกว่ามันจะนิ่มใช่ไหมมันคือว่า มันเริ่มกินไม่ได้แล้วเนี่ย ปอกแบบปอกมะม่วงนะ แล้วก็ใช้มีดอะไรนะ มีดหั่นเฉาก๊วย
โอ้ย หั่นแล้วมันจะสวย
เออ
อยาก
ถ้ามีขยักมันจะดูสวยหน่อยนะ สีเหลืองปนเขียว
ไม่ต้องหนามาก มันจะได้เข้ากับน้ำกะทิ
เออ ลูกหนึ่งมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดเต็มจานแล้วยังเหลืออีกตั้งครึ่งลูก งี้ต้องคู่กับอะไรนะ
น้ำกะทิ
ต้องคู่กับลอดช่องน้ำกะทินะ
ข้าวเหนียวดำนี้
ลอดช่องเราก็ซื้อมาเป็นถุงสำเร็จอ่ะ เสร็จแล้วครับลูกหนึ่งได้ จานเบลเลอร์เลยนะ กินกันทั้งบ้านเลยนะ เดี๋ยวรอคุณยายทำน้ำกะทิ เราจะทำน้ำกะทิแตงไทย ส่วนผสมก็มี กะทิ
ติดแล้วน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ แค่สองอย่างเหรอคุณยาย
อืม
เตรียมวัตถุดิบแล้วก็คือหม้อ บอกให้เขย่าก่อนเปิดนะ ใช้หมดเลยเหรอคุณยาย แค่เราพอกินจานนั้นอ่ะ
เออนั่นให้พอกันหน่อยแค่นั้น
เยอะไปเดี๋ยวเหลือ อ้าวใส่หมดเลยอ่ะ
ก็หมดไปได้แค่นั้น
ใส่ไปเลยกะทิกล่องหนึ่ง กะทินี่มันเหลือเราก็แช่เย็นไว้ได้ใช่ไหมคุณยาย ได้สักพักหนึ่ง
ได้
น้ำตาลปี๊บใช้เยอะอยู่เหมือนกัน นึกว่าต้องเอาไปตั้งไฟ
ยังไงดีลองเฮ้ยบ้าเรื่องอะไร
บี้บี้บี้น้ำตาลปี๊บให้หมด
ชิมให้ได้รสชาติ คือจะซื้อ
คุณยายบอกเคล็ดลับมันอยู่ที่ความเข้มข้นของมันเนี่ยเหรอ
อืม
ดูคุณยายชิมเป็นไงบ้าง
อืม
อร่อย
อร่อย
ไม่ต้องหวานมาก
น้อยในหวานน้อย
ใครอยากหวานเยอะก็ใส่เยอะๆแต่อันนี้มันเข้มข้นแล้วฮะ
ก็ใช่มาไป
แค่นี้เสร็จละ
เสร็จแล้วจะให้ลองชิม
เดี๋ยวคุณยายจะตักใส่จานให้ชิม เก็บไว้เราไม่แช่เย็นมันก็เสียใช่ไหม เสียแล้วมันจะเปรี้ยวๆอ่ะ ถ้าแช่เย็นก็อยู่ได้สักวันสองวัน ได้ไหม
ได้มักจะไม่ใช่
ไม่ค่อยดี
ค้างคืนเท่าไหร่แล้ว
ใส่แบบนี้ไปเลยนะ น้ำเยอะไปป่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเหรอ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่
ตัวนี้มันเย็นเนี่ยเอากิน
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
แตงไทยน้ำกะทิ